ลัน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  หนูหนูลัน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 หนูหนูไปแล้วเดี๋ยววิ่ง อืมอ้ออ้อเลยเหรอลูก โอ้พี่โคโค่ barking อ้ออ้ออ้อเลยเหรอลูก โอ้ โอ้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 อ้ออ้อเลยเหรอลูก โอ้พี่ พี่โคโค่เห่าอ๊อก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 เลยเหรอลูก โอ้โห โอ้โห โอ้พี่โคโค่เห่าบอกอ้องอ้องเลยเหรอคะลูก โอ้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  เอาแล้วเอาแล้วเขาจับได้แล้วเอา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  จุกน้องโอ้โอ้ดมน้องดมน้องเอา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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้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  อืม พี่โคโค่ พี่โคโค่เห่าไงเลยลูก เหรอคะ พี่โคโค่เห่าอ๊อกอ๊อกเลย ไหนพี่ไปแล้วมั้งไปหาพี่ไป ไปหาพี่ไปลูกไป แหม เอาเอาเอาพี่โคโค่เอาเอาเอา เอาเอาเอาคึกคึก เอาเอาอย่าหลอกล่อเอาเอาเอาหลอกล่อเอาเอาเอาหลอกล่อ อืมอืม อืม อืม อืม
อุ้ยช้อนตกอ่ะ อะไร หมากินใบไม้